รถดีโปรโมชั่นคุ้มอีก 1 รุ่น 1 คันกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ คลิปวันนี้จัดมาให้อีกรุ่นค่ะลูกค้าขาใครที่กำลังมองหารถเก๋งซีดานสบายกระเป๋าและค่างวดถูกๆ ต้องรุ่นนี้เลยได้ตัวรองท็อปด้วยออปชั่นคุ้มสุดๆเลย กับ Honda City 1.0 Turbo อีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันที่บอกได้เลยว่าได้ปีใหม่สภาพดี เลขไมล์วิ่งมาไม่เยอะค่ะ ตัวนี้เป็นตัวโฉมตัว SV ตัวปี 2020 นะคะ ใครที่กำลังหาอยู่วันนี้เอามาจอดที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นรุ่นนี้หลาย ๆ ท่านกำลังตามหาอยู่อ้อนแอนบอกเลยได้ความคุ้มค่ามาก ๆ เลยนะ ในส่วนของตัวราคาวันนี้เปิดเพียงแค่ 399,000 บาทค่ะลูกค้า ได้รุ่นรองท็อปปี 2020 ยางใหม่ 4 เส้น โปรโมชั่นคุ้มค่าออปชั่นก็ดี วันนี้จัดมาให้ และที่สำคัญเลยนะคะ ผ่อนงวดเบามากนะ อันนี้คือผ่อนเบาๆเลย ทักหาอ้อนแอ้นเลยผ่อนงวดเพียงแค่ 5,900 บาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจรีบ inbox มาได้เลยสำหรับโฉมนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวรองท็อปโฉมปี 2020 เรียบร้อยแล้ว กระจังหน้าจะมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำ piano black แบบนี้นะคะ ให้มาในส่วนของตัวไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ คาดมาด้วยในส่วนของตัวนี้นะคะ ตัวโครเมียม อันนี้คือสภาพดีมากเลยนะลูกค้า เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ กริบมากๆ คันนี้ ก่อนหน้านี้เคยรีวิวไปแล้วอีกคันหนึ่งคันนี้เอามาเติมสต็อกนะคะ เติมความสวย เติมความคุ้มค่า รุ่นนี้ตัวรองท็อปนะคะ ผ่อนเบาๆ ออปชั่นก็ครบค่า เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านในเพิ่มเติมเลยนะคะ ตัวล้อแม็กเขาถ้าเป็นตัวรองท็อปลูกค้าจะได้สีดำนะคะ two-tone แบบนี้นะคะ ใส่ดันลอปมาให้ ยางใช้งานได้อีกยาวๆเลยสำหรับตัวรุ่นนี้เองนะคะ และที่สำคัญเลยรุ่นนี้นะบอกเลยว่าภายในเขาสวยมาก ได้เบาะหนังมาให้นะคะ ภายในเป็นสีดำ two-tone นะคะ ขออนุญาตสตาร์ท และอีกหนึ่งอย่างของตัว City นะลูกค้าค่ะ เป็นรถเก๋งซีดานที่ถือว่าภายในเขากว้างมากๆนะคะ ตัวนี้เองเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ให้ออปชั่นแล้วก็ความคุ้มค่าในการใช้งานมาให้เยอะมากๆ รถแบรนด์เจ้าตลาดอยู่แล้วค่ะรุ่นนี้นะคะผ่อนงวดก็เบาด้วยออปชั่นก็ครบมีจอมาให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัวนี้ได้จอมาให้นะคะ ในส่วนของตัว แอร์ก็จะเป็นแบบออโต้นะคะ ได้ออโต้มาให้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญเลยเจ้าของเดิมดูแลดีมากสังเกตดูในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยสีดำนะคะ ถ้าใช้มาหนักหรือไม่ถนอมลูกค้าขาตัวนี้บอกเลยว่าไม่ได้กริบขนาดนี้ อันนี้เดิมๆมาเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ได้ในส่วนของตัวพวงมาลัย Multifuntion Push Start มีมาให้ครบเรียบร้อย ตัวปี 2020 เลขไมล์ 18,422 กิโลเมตร ไมล์แท้แน่นอนค่ะลูกค้าขานะคะรถบอกเลยว่าคันนี้ซื้อไปแล้วคุ้มแน่ๆนะคะ นี่เลย ใครที่กำลังหาอยู่ตัวนี้รุ่นนี้โฉมนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนกับค่างวดที่บอกเลยว่าพี่คุ้มมากนะคะ ผ่อนคุ้มๆเลยสำหรับตัวรุ่นนี้เอง ถ้ามองหาอยู่สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ วันนี้เรามีแคมเปญโปรโมชั่นสุดคุ้มค่ามาให้ ตัวนี้เป็นตัวอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันที่ประหยัดน้ำมันมากนะคะ เป็นตัว 122 แรงม้านะคะ เป็นตัวรุ่นยอดฮิตโฉมยอดนิยมของตัว City เลยนะคะ ใครที่สนใจวันนี้รีบ inbox เข้ามานะคะ 399,000 บาท ผ่อนงวดเบาๆนะ 5,900 ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำ ได้รถสภาพดีปีใหม่ วันนี้จัดมาให้ในส่วนของความคุ้มค่านี้เรียบร้อยแล้ว ใครสนใจ inbox มาได้ที่เบอร์ 061-541-5387 City 1.0 Turbo วันนี้จัดเพียง 399,000 บาทค่ะ